สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผม เมื่อวานนะครับผมที่จอขาย ไก่ยุงไก่ย่างนะครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผม ไปขายให้ชาวบ้านแถวนี้แหละแล้วก็มีแม่ท่านหนึ่งนะครับผม บอกว่า จะเอางบเนี่ย2,000นะครับผมคือ 2,000 เนี่ยจะทำยังไงก็ได้นะครับผมคือเขามาอุดหนุนจอนะครับผมจอก็เลยคิดว่าเอา 2,000 เนี่ย มาอุดหนุนใช่ไหมครับผมแล้วก็จะเอา ไก่ยุงไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับผมเอาไปแจกเด็กๆแล้วก็เอาไปแจก ใครก็ได้ที่อยู่ข้างทางหรือว่าในหมู่บ้านอะไรนะครับผมวันนี้จอจะขึ้นดอยนะครับผมไม่รู้ว่าดอยอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจอไม่ได้นัดใครนะครับผมจอไม่ได้แบบบอกเด็กๆหรือว่าอะไรนะครับผมจอจะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็เจอใครก็แบบให้คนนั้นเลยนะครับผมให้ชาวบ้านหรือไม่ก็เด็กๆอย่างเนี้ยครับผมแล้วแต่ที่เราจะไปเข้าไปเจอนะครับผมโอเคนี่เราก็เตรียมนะครับผม โอ้ตื่นเช้ามาเลยตาบวมหมดแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะนี่หมูปิ้งนะครับผมหมูปิ้งแล้วก็ไก่ มันจะมีอันนี้มันจะเป็นไก่นะครับผมอันนี้จะเป็นหมูอันนี้แค่ สองนะครับผมยังมีสองนะครับผมยังมีสองชุด แล้วก็กระทงกระทะนะครับผมนี่ เอ๊ะไม่ใช่กระทะ อันนี้ก็คือปิ้งย่างนะครับผมเราก็มี ทีมที่ช่วยกันอยู่นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูนี่ข้าวเหนียว อยู่นี่ โอเค อันนี้จอไม่มีแบบเขาเรียกว่าแบบไม่มีฝานะครับจอก็เลยใช้หม้อได้เลย <laughs> นึ่งข้าวเหนียวนะครับผม <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับจอพดูนะครับผมวันนี้มีแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมให้งบมา 2,000 บาทนะครับผมแล้วผมก็ได้รวบรวม 2,000 บาทนะครับผมจะไปแจก จะเอาไปให้ใครก็ได้นะครับผมแล้วจะเจอ นี่พี่ตำรวจ เรามาเจอพี่ตำรวจเพราะว่าพี่ตำรวจเขาก็แบบทำงานหนักนะ ต้องดูประชาชนต้อง ดูเนี่ยเข้าออกเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะไป แจกสักหน่อย เนาะ เช็คก่อน มีกันกี่คนเนี่ยสามคน โอเคทุกคน เรามาเจอตำรวจเขาทำหน้าที่อยู่ เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ เราก็ ต้องใจดีซะหน่อยครับ เราต้องใจดีซะหน่อย โอเคทุกคนเมื่อกี้นะครับผม เราก็ เอาไปให้พี่ตำรวจนะครับผม ปฏิบัติหน้าที่อยู่เราไม่สามารถถ่ายได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นโรงเรียนนะครับผม โรงเรียนหมู่บ้านทีชอแมครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆกันนะครับผมเพราะว่า จากที่ไปแม่ตะวอเนี่ยน่าจะประมาณ10 กว่าโลไม่ถึง นะมันใกล้สุดแล้วมันใกล้สุดแล้วก็ดูแบบเด็กๆเขาไม่ค่อยได้กินนะครับผมหมูปิ้งอย่างเนี้ยข้าวเหนียวอย่างเนี้ย แล้วจอก็เลย ขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าหมู่บ้านทีจอแมแล้วก็บรรยากาศเด็กนักเรียนมันจะเป็นยังไงนะรวมนะบรรยากาศด้วยนะทุกคน ดูว่าแบบมันจะขนาดไหนนะครับผม โอเค let's go กันเลยทุกคน มาถึงแล้วเรากำลังจะเลี้ยวขึ้นไปนะครับนี่ป้ายโรงเรียน ชุมชนบ้านท่าสองยางห้องเรียนสาขาบ้าน ที่ชอแม โอเค let's go กันเลยทุกคน สวัสดีครับ มาเลยไปรอ เกียร์ ฮะ จีน่าจี ลองเดี๋ยวเราหน่อยโคตรเลย เล่มา เมื่ออยู่ชอเนี้ยเว้ย ไอ้ชอเนี้ยโว้ แต่ตื้อเย่บ้าหรอ เจียวบ้าลูกบ้าที่เดี๋ยวเราพอมือเดือกัน เล่เมื่อเล่ ไอ้ชอเนี้ยเล่เล่หน่อย เลย ว่าแต่เมื่ออยู่ตาจะไปยัง พี่เลยพี่เลย พี่เดี๋ยวนะเขาล้อพี่แต่ลูกก็กินเนาะป่าไว้เนี่ย อันนี้คือต้องบอกว่าให้ แบบ ไม้ละ5 บาทจริงๆนี่ไม้นี่ไม้ละ10 บาทนะเนี่ยโอ้ ให้2 ไม้เนาะ ให้2 ไม้ แล้วก็ข้าวเหนียว1 ห่อ พี่ เย่บาแล้วพี่
这不是呢？
เย่บาแล้ว นี่แรงก็หรอ
不是
อ๋อเลยปวดตัวโอ้เลยเดือเวลาผมมึงพอดาวอ่ะ
嗯
ฮะ
嗯
โอ้ เอาไว้ได้มีคนนี่แกว่าเห็นอะไรก็เนาะ อยู่ในป้าเลยอยู่ในป้ากาเลยตัวแล้วตัวเมียเนาะ มาเถอะ ให้อ้อ ชอบผู้ชอบญาติเราเจ้า โคโดด้วยกันนะให้ด้วย เดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกยังเขาล้อเลยเดี๋ยวแล้วไปที่เดี๋ยวเราอยากเจอที่เดี๋ยวเราอยากเจอจะมาใช้นะเวลาที่เดี๋ยวเราเจอ ที่เดี๋ยวบอกยัง
嗯
จับเรื่องงาน โอเคมาท่อมือคีปี โอเคทุกคน เราก็ไปต่อเอ้ยมีเด็กมีเด็กมีเด็ก เอาเด็กไปไหนอ่ะอ๋อเด็กจะขึ้นมานี่ โอเคโอเค เดี๋ยวเรา ให้เด็กดีกว่า ดักรอดีกว่าเดี๋ยวเลยก่อน โอเคทุกคนเราเจอเด็กข้างล่างคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผม จอดรถไว้ตรงนี้ จอดรถไว้ตรงนี้ ดักรอเลย ไปลงไปมือกล้อง โอ้โห โอ้ มากับพ่อคนนี้มากับพ่อ โอ้มือกล้องนี่ถือกล้องดีๆนะจ๊ะ
ฉันถือดีที่สุดแล้วนะ
เดี๋ยวจอมือหน่อย มาสองคนนะครับผม โดแล้วโดแล้ว เล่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  ให้กว้างแต่เนี้ยเล่ เล่เล่เล่ ดีเลย นี่ <laughs> อีเย่บะมาปั๊บเดี๋ยวนะเย่บะ นะว่า แต่ป้าป้าเดี๋ยวอีเดี๋ยวเราเจเดี๋ยวเย่บะเดี๋ยว ป้าป้าให้โจเจียเหรอ อ่ะ จอเดี๋ยวน่ะเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอ้ยเอาโอเคเราแบบเจอใครข้างทางเราก็ให้หมดนะครับผมถ้าหมดก็คือหมดนะทุกคนโอ้ ไปทุกคนไปกันต่อ ใกล้จะหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมด <laughs> ไปกันต่อครับทุกคน แต่ว่าเล่นตะโกนเนี่ยไม่ที่เนาะ มาเจอบ้านแล้ว มาเจอบ้านแล้วชอกกี้ดื้อชอญ่าชอกกี้ดื้อชอญ่าโอ้ยอ่ะ เดี๋ยวข้าแย่บาเดี๋ยวข้าได้ชี เฮ้ยพอดีพอได้เลยเลยเลยพอได้เลย ให้เลยให้เลยให้จอจอเลย มีเด็กนะมีเด็กนะเมื่อกี้แต่ว่าให้เด็กมานี่ดีกว่า แบบจะได้แบบ <coughs> ไปจอดหน้าโรงเรียนดีกว่า
อันนี้ก็มีนะ
เออ มีเด็ก เยอะนะเนี่ย ลงไปข้างล่างเปล่าหรือว่าจอดตรงนี้ จอดตรงนี้ว่ะที่โล่งๆอ่ะ
เออที่โล่งๆอ่ะแล้วก็ตรงใกล้กับร้านค้าถ้าเขามาซื้อของก็ให้เขาไป
นี่ ใช่ จอดตรงนี้เลย เอา ใครจะมาเอา เฮ้ยมีเด็กด้วย โอเคเราจอดตรงนี้นะครับ
ใช่
ขอจอดร่มๆหน่อยนะครับเพราะว่าจอแบบโอ้โหช่วงนี้นี่ร้อนมากเลย เดี๋ยวขอจอดตรงนี้นะครับผม มา
เฮเล่มื่อหน่อยเฮเล่
เล่
ไม่เฮเล่
นี่มานี่เลย มานี่
ผู้หญิงนะเธอ
ไปเลยไปเลยจ่อๆเลย มาครับมาครับ เล่เล่เล่ ดูเยอะดูเยอะดูเลย
ออกไป
เล่เล่เล่มึงเล่เล่ พอดีพอซ่าอ้าวมาเร็วเร็ว ใครมาช้าไม่ได้กินนะ โอ้โหมีเยอะ โอ้โห โอ้เพียบเลย แป๊บนึง
โอ้ต่อแถวเรียบร้อยมาก
อ้าว ต่อแถวครับต่อแถวโอ้โหต่อแถวเร็วมากเลยทุกคน โอ้โหวันนี้ได้กินไก่ปิ้งไก่ย่าง ไก่ย่าง5 ดาว คนละ2 ไม้ดีกว่า อันนี้10 บาท นะ ไม้ละ10 บาทก็มีไม้ละ5 บาทก็มี โอเคข้าวเหนียว1ห่อ โอเค ขอบคุณครับ ตั้งใจเรียนนะ ใครไม่ตั้งใจนี่โดนนะ <laughs> เออตีแหวอย่า เล่เด้อ แหวเลยแหวเลย เครมขอบคุณครับ ไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย เล่เล่เล่ มึงไงผัดดี แต่ข้าแย่บ้าหรอ ได้เลยแล้วกี่ตัวมุกอะไรให้ช่วยแย่บ้าเนาะ แต่ข้าแย่บ้ากี่ที่จีนเนาะแต่ป้าป้าเนี่ยข้าแย่บ้าอีกตัวไหนแบบนี้ขอบคุณครับ เฮ้ย ถุงจะพอไหมเนี่ย ถุงจะพอไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ ก็ไปซื้อในร้านค้าไง
ครับ เดี๋ยวนะคนละ เอาเครมขอบคุณครับ จมนะจมนะ
Mafia
ไม่ ได้หรือว่าหมอ ได้หรือว่าหมอ
Ubi.
โอ้ยไม่อยาก
นี่ไงคนนั้นเลย ที่จะให้เมื่อกี้
เครม ครับ จริงๆยะ ฮะจริงๆยะ เจ้าพ่อจื้อ เดี๋ยวเลย ไก่ โอเครมครับ นะโอ้ช่วยเคลียร์
โอ้ช่วยเคลียร์
ช่วยเคลียร์เนาะ เดี๋ยวผมได้ช่วยเนาะ
เออ อยู่อ่ะเนาะ
ครับ ผมได้เรื่องอะไรก็ เล่นเลีย เล่นเลีย โอเดีย ผมได้โอเดีย
โอ้ย
โอ้ ลูลาเทีย บ้านเรามีปะ เอาเครม ขอบคุณครับ เครม ครับผม เออ นั่นแหละ หับลูก อย่านะแกหับลูกแค่นี้หรอ หับลูกกูก็หลับพี่เหรอ ขอบคุณครับ เอาไว้ช้อนยากาหวาน เคยกินไหม โอเค เด็กบอกว่าไม่เคยกิน มาดูกันว่า
อยู่โมโตอยู่ปลาโล
โมบาเปาบา เดี๋ยวชอบกินที่ผัดโดนป่าเนาะ ครับ ให้เรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่าหรอ มาหมดหรือยัง ให้เมกเล่ ให้เมกเล่ ให้เคลียร์ เดี๋ยวเอาไปละบ้า ครับผม กว่าด้านนี้ไง ชาด้านนี้ล่ะเล่นน่ะ
นี่ล่ะนะ
ชาด้านนี้ล่ะเล่นน่ะ นี่ว่าเจนเอาเปล่า
นี่เจนปูไว้นะ
นี่ไง นี่ว่าเจนปูเลย อยากไป เครม ขอบคุณครับ ตาญาโล โอ้ย ลูโลกระดาษ ครับผม แค่นี้ ชาด้านนี้จะเหมือนอ่ะ แต่เตือนนะ โอ้ แล้วโพชิต นอตกะ คือน่ะปีละต่อต่อบน ต่อต่อมือโอ้ย บ่อยไปอ่ะ ครับ เอาเบียร์ เอาเบียร์ น้องมาเบียร์ เคยกินไหม เคยกินไหม เคยเหรอ อ่ะ เคยแล้วไป ปีบุลลี ปีเมเล็บเราเดี๋ยวเอาไว้ละบ้านเรากินแล้วเนี่ย โอ้ย เดต้าญาละเนาะ ต้าญา กะเตตื้อละ ครับ ไงเดี๋ยวนะ คนเราเรียนเหรอ หัว เอาหัว เดี๋ยวแต่เราแบบปรับปรุงแล้ว
โบราณได้ว่ามีโบราณได้ก็ โอ้ บุกคนนั้น โอ้
ตามดูเมื่อบ้านอยู่ได้
นี่บุยข้า จ้าบึงนะ
ตามดู อัพ นั่นดักแตงในหน้าหรอ
จะจ้าเตะแล้วเลยล่ะ
เปิด
โอ้ยจ้าเตะแล้วน่าเลย นี่ปะ
ครับ ผมเมื่อพวกพา
นาราดิตานาไว้นี่
ผมเมื่อเหรอว่าตัวกี่แล้ว ในพวกเมื่อพวกพา พวกพา
น้องบุตรปกติน้องดู
ครับ
น้องอ่านบ้านจะตุ้มนี่เลย
คนเดินเลยลี คนเดินเลยลี มาช่วยเลยทีละ
ไปซื้อในร้านสิ
กินน้ำมูนะท่าเลย
เฮ้ยเปื่อเจอเด้อ ให้เปื่อเจอบุญตาเจอเด้อ ฮะ เดี๋ยวพวกขี้เกียจไปยัยพวกใส่ขี้อะไร
Bố thì là cả bác
เออ แต่พวกใส่ขี้อะไรได้ มาแล้วก็เดี๋ยวผัดด้วยนะ
Đố
ครับ เอ๊ะปีเดียวเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวได้โบกที โบกที ลุยโบได้ไว้กลาสิจ้อยแต่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวไอ้เล่มนี่เนาะมึงเนาะ เนาะ ไม่เกละไม่เกละ เว้ย โอ้ตอนปีแต่โบหรอปีบ้ากี่นาหรอขี้ไก่ ฮะ
ปีโอเลยปะ
สองคน เนี่ยมันสองคนกับเขามากับแม่แต่แม่เขาก็ไปเก็บของ
ให้น้องไก่น้องเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้เลยปี เออ ไป โอ้เลยว่าเลือดกี่หรอ ทุกคน
หมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
หมดแล้วทุกคนหมดแล้วเหงื่อแตกเหงื่อออกเลย
ตาบลูโอโจเคล
จับเลยเนาะพี่เนาะ ตาโอเคมาท่อมึงทีพีทีพี
อืม
โอ้เดี๋ยว อ่ะโอ้ดอกกันดูบลายแล้วดูโอ้นกันแล้วดูเฮ้ยโอ้เดี๋ยว แฮกเล่แฮกเล่แฮกเล่ นี่ตาบัวอัดพอดโอเลยพอเลยจืนเนาะ
เฮบูบะเพียเฮกูยาตัว
ไปเนาะ
ยาบลูละเอาชั่วคลีนะ
โอชัวเคลมาท่อมือคีวี
เบมจับวี เพียเฮกูยาเฮตบูบะตัว เฮตบูบะละ
เออเหลือแล้ว เลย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  โอ้เด็กกิโลเด็กบ้านน้องมีวะ ปิดฉากทุกคน เรียบร้อยหมดเกลี้ยงงบ 2,000 บาทแถมแถมแถม แถม <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วครับผมขายดีมากเลยทุกคนไม่ถึง1 ชั่วโมงโอเคครับเลยเนาะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับเก็บ โอ้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยฝีมือตัวเอง ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะครับผมแต่ว่าเราแบบ มาแจกเด็กๆก่อนนะครับผม ต้องขอบคุณ แม่ที่อุดหนุนนะครับผมแล้วเหมาหมดเลยนะครับผมเหมาหมดเลยวันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วก็แบบ ตื่นมาแล้วก็แบบ เตรียม ที่ แม่ผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนนะครับผมแล้วก็เลยจัดแล้วก็แบบมาให้เด็กๆที่เขายังไม่เคยกินไม่เคยลงในเมืองอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือเด็กๆที่ไม่เคยกินแน่นอนครับผมดูสภาพแล้ว โอ้วิ่งแบบ เหงื่อแตก <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ มาแอวที่บ้านทีชอแมโอกาสหน้า ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอีก เราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันไม่รู้ว่ามันยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่จะ มอบ เขาเรียกว่าความสุขให้เด็กๆมีอีกไหมอย่างนี้นะครับผมถ้ามีอีกจอก็จะไปอีกนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ เว้ยเอาอียา <laughs> อี